สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำไมค์ wireless ไร้สาย ของ Saramonic รุ่น SRWM 2001 ไมค์ตัวนี้ใช้งานง่าย คนที่ไม่เคยใช้ก็สามารถใช้ได้ เดี๋ยวเราจะมาลองกันดูข้างในมีอะไรบ้างนะฮะ สำหรับตัวนี้นะฮะได้มาจาก Shopee ถ้า เพื่อนๆท่านใดสนใจก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างให้ สามารถ เข้าไปช็อปได้เลย ตัวนี้ได้มาราคาไม่ถึง 3,000 นะฮะ ลองเช็คดูก่อนว่าหมดโปรโมชั่นหรือยัง โอเค ภายในกล่องก็จะประกอบไปด้วย ตัวรับ 1 ตัว ตัวส่ง 2 ตัว ไมค์ เสาอากาศ สายแจ็คขนาด 3.5 มิล 2 เส้น ทีนี้เรามาดูกันทีละตัวนะ ตัวนี้จะเป็นตัวรับ สังเกตง่ายๆ จะมีตัวฮอตชูไว้ติดหัวกล้องข้างหลังนะฮะ โอเค ต่อไปก็จะเป็น ตัวส่ง ด้านหลังก็จะมีที่หนีบ ก็จะมีเสาอากาศ อันนี้จะเป็นสายแจ็ค 3.5 ก็จะให้มา 2 ตัว ตัวแรก จะเป็น แบบ 90 องศาทั้งสองฝั่ง สำหรับตัวนี้ไว้ใช้กับกล้อง mirrorless กล้อง DSLR อีกอันนึงก็จะเป็น 90 อันหนึ่งแล้วก็ตรงอันหนึ่ง อันนี้ใช้กับโทรศัพท์นะครับ นี่ก็จะเป็นไมค์ จะให้มา 2 ตัวเช่นเดียวกัน ในส่วนของทั้งตัวรับและตัวส่งนั้น จะใช้ฐานแบบ 2A ตัวละ 2 ก้อนนะ ก็จะมีที่ใส่อยู่ด้านข้าง สามารถบีบพร้อมกันแล้วก็ดึงออกมาได้ ก็จะใส่ฐานเข้าไป ทุกตัวต้องใส่ฐานหมดนะ ใช้ขนาด 2A ก็กดเข้าไป ก็ต้องใส่ทุกตัว แล้วก็เทียบกันก็ต้องเสียบเสาอากาศทั้ง 3 ตัวเช่นเดียวกัน อันนี้เสร็จไปแล้วหนึ่ง ตัวรับ เดี๋ยวจะมาลองใส่ตัวส่งกัน ทีนี้ จะมาทดลอง เปิดกันดูนะ เราจะใช้กับโทรศัพท์ ฉะนั้นก็ต้องเอาสายแจ็ค 3.5 ที่ ฝั่งหนึ่ง 90 อีกฝั่งหนึ่ง 180 เราก็จะเอาฝั่ง 90 องศา มาเสียบเข้าที่ line out ของตัวรับนะครับ ในส่วนของ ตัวส่ง นี่เราก็มา ดูตัวส่งกัน ตัวส่งก็จะมีให้เสียบสายไมค์ ให้เสียบตรงคำที่ คำว่า มิก ในส่วนด้านข้างของตัวรับและตัวส่ง ก็จะมีสวิตช์ปิดเปิด แล้วก็มีปรับ ระดับเสียงขึ้นระดับเสียงลง เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดเครื่องทั้งตัวรับและตัวส่งเนี่ย ถ้าเปิดได้ไฟก็จะกระพริบแบบนี้นะฮะ ตัวส่งก็เช่นเดียวกัน สวิตช์เปิดอยู่ ด้านข้าง อันนี้คือ เชื่อมต่อกันสำเร็จแล้วนะทั้งตัวรับและตัวส่ง เดี๋ยวเราจะมาทดลองต่อเข้ากับโทรศัพท์ ในส่วนของ ที่ต่อเข้าโทรศัพท์ก็จะใช้แจ็ค ที่ให้มาคือตัว3ไอ้ตัว 90 องศา กับตัว 180 นะฮะ ก็เสียบเข้าไปที่ช่องหูฟังของโทรศัพท์ ทีนี้ก็ กดบันทึก ลอง ทดสอบเสียงพูดดู เดี๋ยวเราลองมาฟังดูเสียงที่ได้จะเป็นยังไงครับ
Test test ทดสอบทดสอบ one two.
ในส่วน ของตัวส่งด้านหลังตัวนี้สามารถดึงออกมาได้นะ ก็จะมีรูให้สำหรับปรับจูน เข้ากับเครื่องรับ สามารถเอา เข็มจิ้มซิมจิ้มลงไปได้นะ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะสำหรับ คนที่ได้ตัวนี้ไป ก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมช่องของเราฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ